ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ ก็สบายใจนะคะเพราะว่ามีมีพวกยิ่งพวกพี่ๆมาเป็นพยานเราก็คิดว่าเออวันข้างหน้าเราคงปลอดภัยนะอะไรแบบนี้ถูกไหมก็เป็นพยานให้ก้อยด้วยนะ
สบายใจยังฮะ
ค่ะ
ต่อไปนี่ประธานกกตรกกตรภาคประชาชนตำรวจประธานท็อป
อ๋อค่ะค่ะ ยังไงฝากฝากฝากพี่ๆด้วยนะคะเพราะว่า
ประธานท็อป
ขายส้มตำนี่ละ
ผมก็มาใช้บริการที่นี่บ่อยครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
กับ ค่ะ
อ๋อ ผู้กำกับไม่ไม่เคยมาทาน
ยังไม่เคยยังไม่เคย
ค่ะวันวันวันหลังก็เชิญนะคะ
เดี๋ยวหลังมาอุดหนุนอุดหนุนเลย
เชิญเชิญเชิญพวกพี่ได้แล้วกัน
เคยเคย
อ๋อก็ก็มาทานได้อยู่แล้ว
ก็พยายาม คือแบบอะปรับให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ นะครับ
เอาเอาจริงบอกบอกพวกพี่ ความรู้สึกของเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของประชาชน มันมันเหมือนป้ายทำเยอะไปไหมที่ที่ติดป้ายก็ก็ลึกๆก็รู้สึกว่าท่านก็เป็นคนที่แบบว่ามีเหตุและผลเข้าใจท่านก็เป็นคนดีก็บอกกับนักข่าวอยู่ว่าจริงๆแล้วผู้กำกับก็ก็ใจดีอันนี้ไม่ไม่ได้มาพูดนั่นนะคะถามถามนักข่าวดูได้ว่าเราก็บอกว่ากับผู้กำกับเขาก็พยายามที่จะ จะจะช่วยตรงจุดนี้จริงๆเพราะถามว่าได้ได้มีการได้ ได้ติดต่อประสานที่ที่จุดนี้หรือว่าทาง ทางหน่วยงานสภ.บ้างไหมก็บอกอ๋อมีมีคือคือโทรไปก่อนหน้านั้นแล้วถูกไหมคะ
ครับถูกถูก
เออนั่นแหละก้อยก้อยโทรไปจริงๆ ตอนนี้ แต่หลังจากนั้นมันก็มียังมีตั้งอยู่ถูกไหมคะ
ครับ
อ่ามันก็เลยเหมือนน้อยใจนิดนึงว่าอืม แล้วเขาก็ยังตั้งอยู่นะมันผ่านไปสามสี่วันเอง
แต่ว่า แต่ว่าผมก็ยังผมก็ยังโทรโทรคุยคุณก้อยนะ
ค่ะ
มีโทรคุยโทรคุยกันตลอดใช่ไหมผมบอกว่าถ้าคุณก้อยโทรมาผมก็รับสายตลอด
ค่ะ
แค่นั้นเองผมกลัวไม่โทรหาแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ บอกว่าถ้า เอาจริงแล้วก็ท่านผู้กำกับก็โทรมาตั้งแต่วันก่อนแล้วอะค่ะ ซึ่งก็ก็รับปากท่านไว้แล้วว่าเราก็จะปลดนั่นแหละ แต่ด้วยด้วยที่แบบว่า เอ่อวันนั้น ลูกน้องไม่ว่างก็เลยไม่ได้ปลด
อืม
แล้วมันก็มาถึงเมื่อวานก็มีนักข่าวมาที่เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็ออกข่าวไปหลายช่อง ลึกๆเราก็ เอ่อมีนักข่าวถามว่า <laughs> ไม่กลัวหรอมีมีเรื่องกับตำรวจอะไรแบบเนี้ย บอกเออเราเราก็เลยคิด เราก็เลยว่าเอ๊ะ มันจะดีหรือไม่ดีไม่ก็ก็ไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน เพราะเราทำธุรกิจ แต่คราวนี้บังเอิญว่า อ่า เราปลดป้ายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผู้กำกับโทรมาเมื่อเช้า เราก็เราก็ดีใจผู้กำกับโทรมาตอนตอนแรกก็ยังคิดว่าผู้กำกับคงไม่โทรมาอีกแล้ว หรือว่าตำรวจคงคงโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันออกข่าวเยอะ เราก็เลยพอผู้กำกับโทรมาเราก็ อ่า ขอพบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ติดธุระอยู่ก็เลยเป็นขอเป็นช่วงบ่ายได้ไหมคะอะไรเงี้ย ก็ ก็เนี่ยค่ะ เป็นเป็นร้านอาหารก็คงปิดไปก่อน เพราะมันมันขาดทุนมาตลอด มันมันมันก็เงียบเหงาอาจจะด้วยอะไรหลายอย่าง นั่นแหละส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันมันได้มันได้ปิดไปเป็นอาทิตย์แล้วไงคะแล้ว
อืม
ตรงนี้มันเป็นใบอนุญาตของขนส่งเราก็เปิดไปแต่แต่มีคุยกับลูกน้องไว้ว่าถ้าหมด หมดเอ่อ เอ่อเรื่องสัญญาเช่า
ครับ
เราจะต่อไหมหรือไม่ต่อหรือมันดีขึ้นไหมก็ก็ดูอีกทีหนึ่งร้านอาหารก็เหมือนกันค่ะ
คือเรามองว่าที่ธุรกิจเอ่อซบเซาลงเป็นเพราะการตั้งด่านของตำรวจหรือยังไง มองว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ หลายอย่างถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องนั้นก็เป็นหลักเพราะว่ามันมันมันเป็นเสียง เสียงกลับมาของ อ่าสะท้อนสะท้อนกลับมาของลูกค้าว่าเขาไม่อยากมาเพราะมาแล้วรถติดตั้งด่านมาแล้วโดนตรวจค้นมาแล้วโน่นนี่นั่นอะไรแบบซึ่งมันมันสิ่งที่เราฟังเสียงคือ คือเรื่องเนี้ยการขึ้นป้ายมันก็เลยสื่อสารไปในลักษณะนั้นนะคะ
จากการพูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจครับวันนี้เรารู้สึกสบายใจหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
อ๋อวันนี้สบายใจมากเพราะว่ามีมีอ่าทางเทศบาลมาด้วยแล้วก็ตอนแรกนึกว่าผู้กำกับมาคนเดียว
อืม
พอดีมีนักข่าวมาก็ยิ่งสบายใจว่าเออมันเป็นหลักฐานว่า เราจะปลอดภัยต่อไปนะ เอ่อท่านก็รับปากต่อหน้า นักข่าวหรือว่าพวก เอ่อเจ้าหน้าที่ เอ่อทางเทศบาลว่าเออก็ก็จะ มีการมีการควบคุมหรือว่าเอ่อ เอ่อพูดคุยกับทางหน่วยงานของของทางตำรวจว่าอะไรยังไงในวันในในการมาตั้งด่านหรือยังไงนี่แหละค่ะ อาจจะน้อยลงหรือยังไงไม่เข้ามาในรบกวนพื้นที่เรา อะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็สบายใจแล้วก็ได้พูดกับกับท่านผู้กำกับว่า เราจะอยู่แบบปลอดภัย <laughs> ใช่ไหมคะท่านก็ ท่านก็รับปากว่าเออไม่มีปัญหา อันนี้ยิ่งสบายใจเลยค่ะ เพราะว่าเราเราทำงานแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราเป็นผู้หญิงด้วย ก็สบายใจแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ เราก็ ได้มานะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจกับ ทาง ผู้ประกอบการนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็เป็น ความเข้าใจอันดีนะครับ ก็ รับปากว่าจะไม่มีเหตุการณ์อย่างที่แล้วมาเกิดขึ้น แต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะต้องมีต่อไป นะครับ ก็ แต่ว่าเราก็จะปรับรูปแบบในการทำงานให้มันมีเพิ่มขึ้นนะครับ ครับผม ตอนนี้คือทางเจ้าของร้านก็เข้าใจแล้วก็ยอมปลดป้ายนะครับปลดป้ายปลดป้ายที่บริเวณ
ป้าย
โดยรอบนะครับ ก็เข้าเข้าใจก็เข้าใจดีครับ